สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยยุทนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะไม่เดินทางหุ้นดาวโจน์นะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดกันติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขโมยเลขขอให้โกนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจําเช้านะคะวันที่20เดือนเมษายน2566นะคะหุ้นดาวโจนคืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะเจาะให้เม็ดเดียว02นะคะหุ้นดาวโจนรูดศูนย์เจาะศูนนะคะคู่นี้นะคะ ถ้าเกิดจับที่คู่ลบนะคะ0ูนคู่กับ61นะคะคู่นี้นะคะคืนนี้นะคะสวยสุดนะคะคู่02-61สองหำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท,ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี eng, ้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ